จริยธรรมนำชีวิต ถ้าเมตตาเกินประมาณจะพบคนพาลทั่วเมือง สวัสดีวันจันทร์ คาถาบูชาพระเก้าตื้อ วัดสวนดอก จังหวัดเชียงใหม่ พระพุทธรูปที่สวยที่สุดของล้านนา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทธปฏิมาเอสา สุภาเสฏฐามหัคคิยา อภิมังคละสัมภูตา บูชาระหา มโนหรา วิปสันเนนะจิตเตนะ สิระสาปินะมามิหัง นะมะการานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเม สัมพุทธปฏิมาเอสา สุภาเสฏฐามหัคคิยา อภิมังคละสัมภูตา บูชาระหา มโนหรา วิปสันเนนะจิตเตนะ สิระสาปินะมามิหัง นะมะการานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเม สัมพุทธปฏิมาเอสา สุภาเสฏฐามหัคคิยา อภิมังคละสัมภูตา บูชาระหา มโนหรา วิปสันเนนะจิตเตนะ สิระสาปินะมามิหัง นะมะการานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเม
คำพระสอน หลวงปู่เปลี่ยน ปัญญาปทีโป วัดอรัญญวิเวก จังหวัดเชียงใหม่ ความสุขที่ได้รับเป็นของไม่เที่ยง สักวันหนึ่งก็ต้องจากไปทั้งหมด แม้แต่ร่างกายที่คิดว่าเป็นของเรา สุดท้ายมันก็ไม่ได้เป็นของเราอย่างที่คิด เมื่อจิตใจของเราเศร้าหมอง ขุ่นมัว ไม่ค่อยดี คิดไม่ค่อยดี คิดวุ่นวาย ไม่ค่อยสบาย เมื่อเรานึกถึงคุณงามความดีที่ตนเองสร้างเอาไว้
จะสงเคราะห์ลูกสงเคราะห์หลานก็ดี ทำคุณงามความดีอยู่ที่ไหน นึกมารวบรวมเอาไว้ในใจนั่น มันหายไปนะ ความวุ่นวายนะ มันหาย มันดับ ดับทุกข์ ก็มีแต่สุข สารพันวันละเรื่อง หลวงพ่อชา ตอนที่6
พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ท่านเห็นไหมว่าเมื่อตอนเย็นวันนี้ หมาป่าตัวหนึ่ง มันเดินอยู่ที่นี่เห็นไหม มันจะยืนอยู่มันก็เป็นทุกข์ มันจะวิ่งไปมันก็เป็นทุกข์ มันจะนั่งอยู่ก็เป็นทุกข์ มันจะนอนอยู่ก็เป็นทุกข์ เข้าไปในโพรงไม้มันก็เป็นทุกข์ จะเข้าไปอยู่ในถ้ำก็ไม่สบาย มันก็เป็นทุกข์ เพราะมันเห็นว่าการยืนอยู่นี้ไม่ดี การนั่งไม่ดี การนอนไม่ดี พุ่มไม้นี้ไม่ดี โพรงไม้นี้ไม่ดี ถ้ำนี้ไม่ดี มันก็วิ่งอยู่ตลอดเวลานั้น
ความเป็นจริง หมาป่าตัวนั้นมันเป็นขี้เรื้อน มันไม่ใช่เป็นเพราะพุ่มไม้ หรือโพรงไม้หรือถ้ำ หรือการยืน การนอน การเดิน การนั่ง มันไม่สบายเพราะมันเป็นขี้เรื้อน ภิกษุทั้งหลาย นี้ก็เหมือนกัน ความไม่สบายนั้นคือความเห็นผิดที่มีอยู่ ไปยึดธรรมที่มีพิษไว้มันก็เดือดร้อน ไม่สำรวมอินทรีย์ทั้งหลาย แล้วก็ไปโทษแต่สิ่งอื่น ไม่รู้เรื่องของเจ้าของเอง ไปอยู่วัดหนองป่าพงก็ไม่สบาย ไปอยู่อเมริกาก็ไม่สบาย ไปอยู่กรุงลอนดอนก็ไม่สบาย ไปอยู่วัดป่าปุ้งหวายก็ไม่สบาย ไปอยู่ทุกๆสาขาก็ไม่สบาย ที่ไหนก็ไม่สบาย นี่ก็คือความเห็นผิดนั้นยังมีอยู่ในตัวเรานั่นเอง มีความเห็นผิด ยังไปยึดมั่นถือมั่นในธรรมอันมีพิษไว้ในใจของเราอยู่ อยู่ที่ไหนก็ไม่สบายทั้งนั้น นั่นคือเหมือนกับสุนัขนั้น ถ้าหากโรคเรื้อนมันหายไปแล้ว มันอยู่ที่ไหนมันก็สบาย อยู่กลางแจ้งมันก็สบาย อยู่ในป่ามันก็สบาย อย่างนี้ผมนึกอยู่บ่อยๆแล้ว ผมก็นำมาสอนพวกท่านทั้งหลาย อยู่เรื่อย เพราะทำตรงนี้มันเป็นประโยชน์มาก โปรดติดตามตอนต่อไปในวันพรุ่งนี้